บริษัทเนวาน่า เดเวล็อปเมนต์ จำกัด บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แนวราบประเภทบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม โฮมออฟฟิศ และอาคารพาณิชย์ ที่ทุกโครงการของเนวาน่าออกแบบในสไตล์โมเดิร์น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เน้นทำเลใจกลางเมือง ที่แวดล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าสังคมเมือง ที่มีไลฟ์สไตล์ช่างคิดและช่างเลือก
ในเรื่องของการออกแบบเนี่ยเราก็ได้แรงบันดาลใจจากลูกค้านะครับ ความต้องการของลูกค้าเนี่ยในฐานะสถาปนิกและก็ผู้ออกแบบเนี่ย เราก็รวบรวมความต้องการของลูกค้าที่อยากได้บ้านที่ทันสมัยแล้วก็อยู่สบายนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็ยึดในแนวทางเดียวกันคือออกแบบให้เข้ากับการใช้งานของลูกค้า สินค้าของเนวาน่าเนี่ยก็เป็นโฮมออฟฟิศแล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ก็ เราเน้นในเรื่องของการออกแบบเป็นหลักนะฮะ ก็จะมีตัวโฮมออฟฟิศที่เกษตร-นวมินทร์มีบ้านเดี่ยว 3 ชั้น นะครับ บ้านเดี่ยว 2 ชั้น แล้วก็เป็นทาวน์โฮมนะครับ ก็มีหลากหลาย product แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเราก็เน้นของการออกแบบที่โปร่งโล่งสบาย แล้วก็ รับแสงธรรมชาติ
ทุกโครงการของเนวาน่าออกแบบในสไตล์โมเดิร์นที่เรียบง่ายแต่ดูทันสมัย สูงโปร่งโล่งสบาย มีการบริหารจัดการพื้นที่อย่างลงตัว และทุกหลังยังสามารถปรับเปลี่ยนรายละเอียดได้ตามความต้องการของลูกค้าได้อีกด้วย เพื่อให้ทุกคนในครอบครัวใช้ชีวิตในบ้านได้อย่างมีความสุข
เรื่องการตกแต่ง หรือสไตล์ของเนวาน่าเนี่ยเราเน้นไปที่ความเรียบง่ายนะครับ เป็นโมเดิร์นแต่ว่าก็แฝงด้วยความที่เป็นธรรมชาตินะครับ การเข้าถึงของแสงแดด การระบายอากาศก็ดี หรือการเข้าถึง space เนี่ยเราจะเน้นมากนะครับ ก็อาจจะมีในส่วนของบ้านแล้วก็ โฮมออฟฟิศเนี่ยจะมีลักษณะของเป็นการเป็น double volume นะครับทำให้การเข้าถึงเนี่ย เข้าไปในบ้านเนี่ยจะรู้สึกโปร่งโล่งสบายนะครับ แล้วก็อย่างเช่นตัว Home Office เนี่ยเราเน้นเป็น loft ฉะนั้นการตกแต่งเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยน การใช้สอยที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละรายได้นะครับ ในส่วนที่เป็นบ้าน 3 ชั้นนะครับ ก็ มีการออกแบบที่ให้มีทางเข้าเนี่ย2ทางนะครับ สามารถรองรับการใช้สอยของลูกค้าที่แตกต่างกัน ก็คือว่า ในชั้นล่างเนี่ย อาจจะเป็นส่วนที่อยู่อาศัยของผู้ใหญ่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ในขณะที่อาจจะรับแขกในชั้น2นะครับ ก็แยกการใช้สอยไม่ให้ปะปนกันนะครับ บ้านของเนวาน่าเนี่ยนะครับ ก็เราจะมีเรื่องของ Space Management นะครับ ก็คือว่าการแบ่งสัดส่วนของบ้านในส่วนต่างๆที่เป็น ส่วนที่เป็น Public ส่วนที่เป็น Semi Private เป็น Private นะครับ ก็คือแยกสัดส่วนให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยสามารถที่จะใช้งานไปพร้อมๆกันได้นะครับ ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับว่าอยากให้มาเยี่ยมชมโครงการของเรานะครับเนวาน่ามีสินค้าที่หลากหลายนะครับทั้งโฮมออฟฟิศบ้านเดี่ยว 3 ชั้น บ้านเดี่ยว 2 ชั้น ทาวน์โฮมนะครับซึ่งก็ ทุกอันเนี่ยเราก็ตั้งใจในการออกแบบให้มี ความน่าสนใจการอยู่อาศัยที่เหมาะสม แล้วก็ความสวยงาม ความทันสมัยนะครับ ก็ถ้ามาได้สัมผัสของจริงเนี่ยจะเห็น space เห็นบรรยากาศ เห็น รายละเอียดที่น่าสนใจแล้วก็คิดว่าท่านจะชอบโครงการของเรานะครับ
เพราะไม่เพียงแต่ออกแบบบ้าน แต่เนวาน่ายังออกแบบการใช้ชีวิตและคิดให้ครบอีกด้วย